แล้วก็มีจน มีสูงมีต่ำดำขาวแตกต่างกันไปแกว่าจริงไหมฮะ
เออจริง
กุนเชียง ดูอย่างชีวิตของฉันราชันเนี่ยพ่อฉันไปถึงผู้สำเร็จราชการในเมือง มีชื่อว่าพ่อออกหลวงชาติแต่พ่อออกหลวงชาติน่ะ ก็ยังเอาพาฉันราชันมาฝากเลี้ยงไว้ที่สำนักดาบของพ่อครูใหญ่ และพ่อของฉันน่ะก็หายไปไหนก็ไม่รู้นี่มันก็หลายปีแล้วที่ฉันราชันน่ะไม่เคยเห็นหน้าพ่อออกหลวงชาติเลยแกเชื่อไหมกุนเชียงทุกวันนี้นะฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าถ้าฉันได้เจอหน้าพ่อน่ะฉันจะจำพ่อออกหลวงชาติเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยมันก็ไม่นานถึงขนาดที่จะจำพ่อตัวเองไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยแต่มันก็หลายปีอยู่นะเพื่อนนะเป็นใครก็ เป็นลูกนะมันก็อดที่จะ น้อยใจไม่ได้อะเพื่อน เป็นถึงผู้สำเร็จราชการใครจะไปคิด ว่าพ่อเขามีเหตุผลอะไรทำไมถึงเลี้ยงดูฉันเองไม่ได้ต้องมาฝากพ่อครูใหญ่ไว้ อยู่กับเด็กๆพวกนี้เนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เวลาสักครู่นะ
ขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
พอคิดแล้วเนี่ยมันก็น่าน้อยใจ จนถึงตอนนี้ผ่านไป20 ปี จนตอนนี้ชดาชันน่ะเรียนจบแล้ว ก็เดี๋ยวถึงเวลาที่จะต้องไปหางานทำ ฉันก็ว่าจะถามแกอยู่เหมือนกันนะกุนเชียง ว่าแกน่ะจะทำอะไรไปทำงานอะไรกับใครเขาจะไปกับชันดาชันหรือเปล่า
ไปทำ ไปดิเพื่อน
ไปใช่ไหม แต่อยาก
ขอบคุณครับ
ขอนั่งปลดทุกข์
อ่ะ
ระบายชีวิตหน่อยได้ไหม
เออระบายมาเลยรับฟังอยู่
ก็มีอยู่เรื่องเดียวนี่แหละเรื่องพ่อออกหลวงชาตินี่แหละ และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พ่อเนี่ยเขาจะกลับมาหาฉันสักที
อ๋อก็เดี๋ยวเขาก็คงมานั่นแหละเว้ย
และเด็กๆพวกนี้เนี่ยก็เป็นเด็กกำพร้าในสำนักดาบทั้งหมดเลย
เด็กกำพร้าบ้านไอ้บ้านเราเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า ใช่เพื่อน แต่พูดถึงเด็กกำพร้านะ ฉันจะบอกเลยนะว่าจะมีอยู่คนหนึ่งนะกุนเชียงแกพอจะรู้ไหมคนนี้นะเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน ไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่ชีวิตของมันเนี่ยนะไม่เหมือนกับเด็กกำพร้าคนอื่นๆเขาเลย เพราะว่าชีวิตของเด็กกำพร้าคนนี้นะทั้งน่าสงสาร น่าเวทนาและก็น่าขำ
น่าสงสารน่าเวทนาแล้วก็น่าขำ
ใช่
อุ้ยใครมันจะไปได้ขนาดนั้นวะเนี่ย
อ้าว มันมีจริงๆนะ ก็เด็กในสำนักดาบพระครูใหญ่นั่นแหละแสดงว่าแกไม่รู้เลยใช่ไหมประวัติเด็กกำพร้าคนนี้เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยว่ะ
อ่ะถ้าไม่รู้อยากรู้ไหม
เล่าให้ฟังหน่อยที่เป็นไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าต้องสัญญาก่อนว่า
ว่า
จะไม่ไปบอกใคร
อือฮึ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อครูใหญ่เนี่ยกำลังจะเดินทางไปสั่งตีดาบในเมืองทีนี้ระหว่างกลางทางนะพ่อครูใหญ่เขามองเห็น หมาสีเขียวเพศเมียตัวหนึ่ง คาบเด็กมา วิ่งมานะ มาหยุดอยู่ตรงหน้าพระครูใหญ่มันก็วางเด็กลงแล้วก็มองหน้าเด็กมองหน้าพระครูใหญ่แล้วก็มองหน้าเด็กแล้วก็มองหน้าพระครูใหญ่แกเชื่อไหมกุนเชียงน้ำตามันนี่ไหลพรากเลยนะกุนเชียง
อ๋อ
พ่อครูใหญ่เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าหมาตัวนี้ตั้งใจจะฝากเด็กคนนี้เนี่ยให้พ่อครูใหญ่เขาได้ดูแลชุบเลี้ยง
อ่า
พ่อครูใหญ่ก็เลยรับเด็กคนนี้เอามาเลี้ยงใช่ไหมและหมาตัวนั้นน่ะก็วิ่งไปเลยเชื่อไหมน้ำตาเนี่ยไหลเป็นทางไปเลยนะกุนเชียง
หมาน้ำตาไหล
ใช่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น่ะไอเด็กคนนั้นนะ มันก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราเนี่ยแหละ
เออ
อืม
เออ หมาน้ำตาไหล
น่าสงสารนะ
เฮ้ยแต่ว่ามันคาบเด็กมาเหรอ
คาบเด็กมาเด็กทารกอ่ะ
โอ้โหแล้วมันก็มาวางพ่อหน้าพ่อผู้ใหญ่อะ
ใช่
โอ้โหน่าสงสารมันเนอะมันคงเลี้ยงมันรู้ตัวมันนะว่ามันคงไม่ไหวแล้วอะเนาะ
เออใช่
แต่ว่ามันน้ำตาไหลเลยไง
เออแต่
น้ำตาหมาตก เฮ้ย
หมาตัวสีเขียวนะ
เออไอ้นี่มัน ไอ้คนนี้มันชีวิตมันน่าค้นหาดีว่ะ แล้วกูอยากจะรู้จังเลยว่าใครอ่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอก เล่าให้ฟังอย่างเดียวพอ
มึงบอกให้กูฟังหน่อยกูอยากจะรู้
แกรู้ไปทำไม
อ้าวก็เวลาจะใช้ไอ้
มันจะไปไซส์อะไรมัน
ใช้มัน ไปไซหมาสีเขียวไหม เวลากูจะไปกูจะใช้ให้มันไปซื้อเป๊ปซี่ไงถ้าเกิดมันไม่ยอมไปเนี่ยกูจะได้พูดว่าโถลูกอีเขียวหมาคาบ
นั่นไง ก็แกเป็นซะอย่างเนี้ยกุนเชียง
ทำไม
ถึงบอกไงว่าให้แกรู้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวแกไปล้อไปแหย่มันสงสารมัน
เอ้า
สัญญาว่าจะไม่ไปล้อมัน
ไม่
อ่ะถ้างั้นก็บอกเลย
เอาบอกมา
ลูกอีเขียวหมาคาบตัวนั้นน่ะก็คือ แกนั่นแหละกุนเชียง
กูเหรอเนี่ย โถพ่อกูรู้ยังไงทำหมาซะท้องวะเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงเหรอวะ
เรื่องจริง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูขอคลางหาแม่สักหน่อยนะ แม่จ้าแม่แม่แม่ โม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 
เฮ้ย ทำอะไรกุนเชียง
เรียกแม่
โอ้โห หลายปีแล้วป่านนี้แม่ จะอยู่เปล่า
เฮ้ย ถึงยังไงถึงเขาจะเป็นสัตว์ยังไงเขาก็เป็นแม่กูนะ
เออ
มึงอย่ามาแช่งเลยกูไม่เอา
ไม่ได้แช่งก็แค่พูดไปมันหลายปีแล้วเข้าใจ
มึงอย่าไปบอกกับใครนะกูอายเขาตายเลย
ไม่บอกใครหรอก
มีมึงรู้แค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ก็มีคุยแค่สองคนน่ะเด็กพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
เออดีมากเลย
ใช่ไหมหนู ไม่รู้เรื่องใช่ไหมหมาอีเขียวอะไรไม่มีนะ
เอ้ย มันจะมาเรียกแม่กูจิกหัวกระบาลอย่างนั้นเหรอ
ไม่มียังเด็กอยู่เลยจะไปรู้เรื่องอะไรหรอก
เออเอาเดี๋ยวโตมามันค่อยรู้ก็ได้เนาะ
แต่มันคือเรื่องจริงนะคุณเชียง
เออไม่ต้องย้ำมากหรอกเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
เราจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุยเรื่องแม่ครูใหญ่ดีกว่า แม่ครูแช่มช้อยอ่ะ
แม่ครูใหญ่ลูกสาวของพ่อครูอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ท่าทางเขาจะชอบกูอ่ะดิ
เอ้ย ก็พูดไปเรื่อยแม่ครูเขายังเป็นสาวอยู่แกไปพูดแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นได้ยินและถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงน่ะแม่ครูก็เสียหาย
อ๋อแต่
และมั่นใจได้ไงรู้ได้ไงว่าแม่ครูเขาชอบ
ก็นี่ไงก็เมื่อวานนี่กูเนี่ยไปเดินตลาดไปเจอแม่ครูเขาเข้าแต่ว่ายืนคนละฝั่งถนนกันก็ทีนี้แม่ครูเนี่ยเขาฝักมือเรียกกูแต่ว่ากูไม่ได้เดินข้ามไปหาเขาหรอก
อืม อ่ะ เอ้าคุณเชียงแม่ครูเขากวักมือเรียกแล้วทำไมแกไม่เดินข้ามไปหาเขาก็เสียมารยาท
กูหาทางม้าลายไม่เจอ
ต้องข้ามทางม้าลายด้วย
เออ
ปะโถก็สะพานลอยไง
ไม่มีตรงนั้นไม่มี
ไม่มีอะ
เออ
แต่ แน่ใจนะว่าแม่ครูเขาชอบไม่ชอบแกจริงๆอ่ะ
เขาอาจจะชอบกูก็ได้
อย่าไปพูดมั่วนะ
ไม่รู้